สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะเข้าครัวชวนเพื่อน ทำอาหารญี่ปุ่นชนิดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า ทุกคนที่เคยมาญี่ปุ่นก็คงจะได้รู้จักอาหารชนิดนี้นะครับเป็นอาหารพื้นบ้าน ที่มีชื่อเสียง ของคนญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับ มาแต่ว่ามันจะไม่มีขายทั่วไปตามร้านอาหารอะไรต่างๆไม่มีขายครับมันจะมีเฉพาะเป็นเทศกาลโอมาสริหรือว่าเป็นร้านเหล้าริมทางร้านอิซากายะ ที่คนไทยชอบไปนั่งกินกันแถววิโน่แถวใต้ทางรถไฟริมถนน อะไรประเภทนี้ครับมันจะมีขาย นิโคมิ นิโคมิ นิ แปลว่าสองครับโคมิคือขยะแต่ถ้ามารวมกันแล้วนิโคมิไปถามคนญี่ปุ่นว่า อาหารชนิดนี้คืออะไรนิโคมิ เขาจะตอบว่าเป็นอาหารที่ ค่อนข้างจะใช้เวลาต้มนาน ซัตโตจิคังคาคาคารุคารุ เพราะมันเป็นอาหารพื้นบ้านแต่เก่าแต่ก่อนนะครับ แล้วมันก็ทำมาจาก เอ็นวัว พวกไส้วัวเอ็นวัวอะไรพวกนี้มาตุ๋น ก็จะใช้เวลานานแล้วก็สมัยก่อนอาจจะเป็นเตาถ่านเป็น ใช้ไม้ถ่านมาอะไรบ้างจะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะต้มให้นิ่มมาได้ครับ แต่ว่าสมัยนี้มันไม่มีแล้วครับ เอ็นเนื้อตุ๋นก็ไปซื้อมาตามตลาดที่เขาต้มมาจนนิ่มแล้วอะไรเงี้ยไส้ก็มีไส้ที่ต้มแล้วจน นิ่มแล้วอะไรแล้วก็มาแปรรูปทำอีกนิดหน่อยก็โอเคใช้ได้แล้ววันนี้ผมจะมา ชวนท่านทำผมก็ผมก็ ทำบ่อยๆครับทำมากินมาหลายครั้งแล้ว วันนี้ก็เลย นึกอยากจะชวนเพื่อนๆลองทำดูทำกินกันที่บ้านหรือจะทำขายก็ได้ครับเป็นอาหาร แปลกๆชื่อว่านิโคมิเป็นอาหารที่ อาหารญี่ปุ่นที่มีรสชาติที่คล้ายคลึงอาหารไทยมากที่สุดคือเป็นรสชาติเข้มข้นมาก ขี้เหล้าเพื่อนผมมันชอบไปกินตามข้างทางรถไฟตามริมถนนไปนั่งกินไปเอาพริกป่น ข้าวคั่วทำจิ้มเจียวแซ่บๆไปด้วย สั่งนิโคมิมา เอาเครื่องปรุงเตรียมไปเทใส่ แคมเหล้าอืมอร่อยครับ วันนี้ ก็ มาทำกันเลยครับ ไม่ยากครับง่ายๆ ก็ งวดนี้ผมได้มาแต่ไส้ครับไส้วัว ก็เอามาตั้งน้ำลวกใส่เกลือไปนิดนึงครับเพื่อ ลดกลิ่น ดับกลิ่น ปกติครับมันไส้วัวมันก็จะมีกลิ่นขี้วัวกลิ่นขี้เพี้ย แน่นอนครับ ก็ต้องมาต้มล้างสักน้ำหนึ่ง ลดลดกลิ่นมันครับ เสร็จแล้วก็ เตรียมผักครับ ผักที่เตรียมก็จะมีนี่ครับ หัวแครอทหัวไชเท้าแล้วก็ที่ดำๆนั่นก็คือคอนยักกุ ของญี่ปุ่นก็ก็ทำมาจากต้นบุกของบ้านเรานะครับ ต้นหอมหัวใหญ่ครับหั่นเล็กๆหน่อยก็ได้แต่ผมชอบชิ้นใหญ่ ก็เลยหั่นใหญ่ครับเอาทุกอย่างมารวมกันไว้เลยครับล้างให้สะอาดแล้ว รวมกันไว้เตรียมรอครับตั้งหม้อใส่น้ำมันสับหอมอ่ากระเทียมครับมันมีกระเทียมสับกับขิง ขิงหัวขิงสับๆให้ละเอียดแล้วครับมาลงผัดน้ำมันนะครับให้หอมแล้วก็เอาเครื่องลงผัดด้วยกัน เติมเหล้าสาเกญี่ปุ่นไปนิดนึงมันจะหอมมากครับ แล้วก็ ผัด ให้เข้าเนื้อกันหอมๆ ผัดให้หอมค่อยเติมน้ำแล้วก็ ปิดฝา เติมน้ำพอประมาณครับ อย่าลืมนะครับถ้ามีเหล้าสาเกเหล้าขาวเราบ้านเรานะครับเติมไปสักนิดหนึ่งจะหอมมากครับ ปิดฝาทิ้งไว้ เครื่องปรุงสำคัญและตัวนี้ครับเป็น มิโซะ คนญี่ปุ่นก็ชอบมาทำซุปครับมิโซะ จะใส่ตอนสุดท้าย ในเครื่องปรุงก็จะมี ครับใส่ผงซุปไปธรรมดาแล้วผงซุปบ้านเราก็ได้ผงซุปคนออะไรเงี้ยแต่ญี่ปุ่นก็ใช้เป็นผงดาชิของปลา อ่า ก็มีโชยุครับโชยุน้ำปลาญี่ปุ่นโชยุต้มครับสุกแล้วครับ หอมครับรสชาติเข้มข้นน่ากิน จะเป็นกับแกล้มกับข้าวก็ได้ครับ ลองทำกินกันได้นะครับ ก็อร่อยง่ายๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปกันต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ